มาดูข่าวต่อไปที่สำคัญเหมือนกันนายจักรภพ เพ็ญแขอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกลับไทยมาแล้วนะครับแล้วก็โดนตำรวจคุมตัวไปที่กองปราบเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาครับ นี่เป็นภาพขณะที่นายจักรภพ เพ็ญแขอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลของนายสมัครสุนทรเวชสวมกอดญาติและทักทายแฟนคลับที่มารอให้กำลังใจหลังได้ประกันตัวที่ถูกดำเนินคดีข้อหาครอบครองอาวุธสงครามและอั้งยี่ในชั้นพนักงานสอบสวนโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆคดีละ สองแสน บาท ซึ่งนายจักรภพลี้ภัยทางการเมืองตั้งแต่ปี ห้าสอง นะครับก็ สิบห้า ปีแล้วครับเดินทางมาถึงไทยช่วงเช้าวันนี้ นายจักรภพเผยหลังจากทำบันทึกการจับกุมและให้ปากคำนานกว่า สาม ชั่วโมงว่าวันนี้มามอบตัวเพื่อสู้คดี สอง คดีก่อนหน้านี้ได้ประสานกับทนายความและประสานเจ้าหน้าที่ก่อนแล้วพร้อมระบุว่าการเดินทางออกจากประเทศไทยไปรู้สึกว่าเสียดายเวลา ทั้งนี้สิ่งที่ทำลงไปเนี่ยตอนนี้มันแก้ไขไม่ได้แล้วเมื่อผ่านมา สิบห้า ปีคิดอะไรได้เยอะขึ้นก็อยากจะบอกกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าอยู่ในเมืองไทยอาจจะไม่เห็นเท่ากับอยู่ต่างประเทศนะตอนนี้ประเทศไทยมีมิติที่ดีในหลายเรื่องเลยโดยเฉพาะการเมืองที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ส่วนการกลับไทยครั้งนี้ใช้คำว่ามีดีลมันฟังดูไม่ค่อยดีครับเพราะว่าทุกอย่างที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีการพูดคุยหาจุดร่วมกันตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเมืองภาพใหญ่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ยอมรับว่ารัฐบาลมีส่วนเกี่ยวข้องในการกลับมานะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการพูดคุยกันด้วยแม้กระทั่งกลุ่มคนที่มีอำนาจที่เคยทำรัฐประหารครับ
คุณจักรภพบอกเพิ่มเติมนะคะบอกว่าการกลับมาเนี่ยขอใช้คำว่ากลับมารับใช้ประเทศดีกว่าก็คือคำว่าดีลเนี่ยไม่ชอบนะคะเพราะฟังดูไม่ค่อยดีให้บอกว่ากลับมารับใช้ประเทศแล้วก็ไม่จำกัดบทบาททางการเมืองด้วยนะคะแต่ที่แน่นอนคือไม่ต้องการสร้างความวุ่นวายให้กับใครทั้งสิ้นหากประเมินแล้วว่าจะส่งผลถึงความขัดแย้งในพรรคการเมืองก็จะขอทำงานอยู่เบื้องหลังโดยยอมรับว่ามีการพูดคุยกับคุณทักษิณแต่ว่ามันเป็นคนละคดีกันแต่ละคนก็ทำเรื่องของการบ้านการเมืองที่ต่างกันไม่ใช่การขอคำปรึกษาเป็นเพียงแค่การพูดคุยเท่านั้นซึ่งคุณทักษิณได้ฝากไว้ว่ายุคนี้หลายอย่างเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นส่วนเรื่องของการจะไปพบคุณทักษิณไหมหลังจากนี้คุณจักรภพยืนยันนะคะว่าไปพบแน่นอนแต่สาเหตุที่ไปพบเพราะว่าทนคิดถึงเมื่อทนคิดถึงไม่ไหวแต่ถามว่าจะไปพบเมื่อไหร่คุณจักรภพบอกว่ายังไม่ได้คิดไว้ค่ะ
อืม อืม ครับ อืมอีกคำถามที่สำคัญก็คือแล้วหลังจากนี้เนี่ยจะมีอดีตแกนนำมีผู้ลี้ภัยทางการเมืองกลับมาอีกไหมนายจักรภพบอกว่าก็ขอเสนอตัวเป็นคนช่วยเหลือคนที่อยากกลับประเทศละกันใครที่มีคดีทางการเมืองอยู่อย่างนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ส่วนวิธีการช่วยเหลือเนี่ยก็คือตนเนี่ยมาก่อนไงเป็นเหมือนหนูทดลองยา นักข่าวก็ถามว่าแล้วนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรล่ะอดีตนายกจะมาไหม ก็บอกว่าทราบว่าคดีจำนำข้าวอยู่ระหว่างการพิจารณาส่วนตัวเนี่ยคุณจักรภพเชื่อมั่นว่าท่านอยากกลับบ้านเหมือนทุกคนแหละแต่ว่าตนคงไม่มีสติปัญญามากจะไปช่วยในระดับนั้นนะครับ